สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ ไปตัดหญ้าพ่มตะมาครับพี่น้องครับเมื่อนี้สิมาเปิดราคางัว เปิดค่าคอกเลยครับมีอยู่ สี่ชุดนำกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดแรกกันก่อนครับพี่น้องครับชุดแรกกันก่อนเด้อ นี่ตัวนี้เปิดราคาแพ็คคู่ครับ ตัวนี้ประมาณ ห้าเดือนครับประมาณห้าเดือน นี่ประมาณห้าเดือนครับ เพศเมียนะครับเพศเมียครับนี่ ลำยาวๆหนังหนาๆสีแดงๆครับสีแดงๆ กินยาดีคือกันครับ นี่ เพศเมียเด้อครับเด้อ คุณนะหนาดีเลยครับหนาดี ตัวนี้ลูก ออฟฟอร์ดครับลูกออฟฟอร์ด ประมาณสิบเดือนได้ครับเขาพอตุปุสามารถนำไปเฮ็ดเขาได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดเขาได้ความสูงอยู่ที่ร้อยยี่สิบแปดครับประมาณนี้ครับ หนาดีครับ สองตัวนี้ยกไปครับสองหมื่นสามพันครับพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันอ่าสนใจชุดนี้ครับ สองหมื่นสามพันครับ สนใจโทรมาเลยครับสนใจโทรมาเลยครับ ยกก็ได้แยกก็ได้ครับ นี่ครับ นาเลี้ยงสุดๆนาเลี้ยงสุดๆ เบิ่งครับ สองหมื่นสามพัน ถ้าแยกตัวนี้เก้าพันครับตัวนั้นหมื่นห้าครับถ้าแยกครับ ไปนับกันสองหมื่นสามพันครับ นาเลี้ยง ทั้งสองตัวครับ หูครับนิสัยเชื่องดี ตัวนี้กระบาลสวยครับเบิ้งครับกระบาลกำลังกว้างออกกว้างออกลูกออฟฟอร์ดครับตัวนี้ ลำตัวยาวดีนะดีครับ หนาดีเด้อ ปูนแม่บอกเฮ็ดแม่บอกได้นะครับ กล้ามเนื้อกล้ามดากล้ามขาครับ ลูกออฟฟอร์ดครับ ยกชุดสองหมื่นสามพันครับ ได้งัวเพศเมียสองโต หรือไผบ่อยากยกก็แยกก็ได้ครับแยกก็ได้ เบิ่งช่วงท้ายครับ ช่วงท้ายปูนครับแดงดีนะครับแดงดีนะครับ เบิ่งครับ แดงดีหนาดีกินยาดีครับ ลูกออกฟอร์ดกับตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่แล้วครับ เพศดำหมดทั้งสองตัว สองหมื่นสามพันครับ สองตัวยกชุดครับ หรือใครสนใจสิแยก แยกกับตัวน้อยนี่เก้าพันครับ ตัวนี้หมื่นห้าครับ เอา มักแนวใดโทรหาบ่าวตึงเด้อ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ้งชุดต่อไปครับวันนี้ครับ ไปครับชุดต่อไป เดินทางก่อน เดินทางก่อนครับ อยู่คนละขอก นี่ลูกฮุตตันครับ ได้เศร้าสามเศร้าสี่มือแล้วนี่ นั่นหนาเลยครับย่นย่นครับ เริ่มย่นแล้วครับเริ่มย่นแล้วพุ่นนะเริ่มย่นแล้ว นาเลี้ยงให้กันครับโคมนี่ครับ โคมนี่ถือๆครับหมื่นหาเท่านั้น หมื่นหางัวสีมุมหมักตาล แม่สีมุมหมักตาล ลูกสีกำลังเข้มเขาเข้มเขาครับ โดนไปอาจสีคือแม่ หมื่นหาครับโคมนี่หมื่นหา งัวหูดีเชื่องดี หูดีเชื่องดีครับจ่ายลูกมาแล้วประมาณสองโตถึงสามโต ความสูงแม่อยู่ที่ร้อยสามสิบ เป็นงัวสีมุมหมึกตาลอ่างๆเลย เลี้ยงง่ายครับงัวทรงนี้เลี้ยงอีกบ่โดนคงสิขึ้นอยู่เป็นตะขึ้นไว้อยู่ครับทรงนี้ครับงัว ลำตัวยาวเหยียดเลยครับลำตัวยาวเหยียด พี่ ลำตัวยาวเหยียดอ่างๆครับอ่างๆหนังหนาๆลูกฮุตตันเพศเมีย ได้เช้าสามมือแล้วครับ ตัดหญ้าลู่ซี่พ่วมตะมาครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ เลี้ยงทาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ แต่ว่ามีผู้โทษแต่ว่าส่วนมากสิอยู่ทางไกลครับรอเบิ่งก่อนครับเลี้ยงไปทาพอดีครับ รอเจ้าของที่อยู่ไกลๆแน่ครับอยู่ไกลกระส่งครับแต่ว่า บ่ได้ราคาค่าส่งกันครับก็เลย ปล่อยไปซะก่อนครับผ่านซะก่อน รอผู้มักอีหลีครับตัดสินใจเอาหมื่นหาครับโคมนี่หมื่นหาครับ หูดีครับหูดีกินยาดีบ่ดื้อบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซน บ่ดื้อบ่ซนเด้อได้ลูกเพศเมียอย่างดี การเป็นพ่อซื้อแห้งครับหมื่นหาโว้ย หมื่นหาลูกเพศเมียครับ แม่สูงร้อยสามสิบ คูณ แต่สมัยสุดก่อนบ่าวตึงขายครับโคมนี่สามหมื่นเก้าครับ อันนี้เหลืออยู่หมื่นห้า พูดนะเบิ่งครับ หมื่นห้าครับ นมสีเต้าสูงร้อยสามสิบ ลูกดีแห้งครับลูกหุดตันครับหลังแตกพาหญ้าแล้วนี่หลังแตกพาหญ้า เอาดีขนาด สนใจโทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ พิกัดบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ งัวฮู้บ่ดื้อบ่ซนครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆ กินหญ้าคำใหญ่ๆครับ เอ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวสุดท้ายท้ายสุดเป็นงัวทองครับ เป็นงัวทองอ่างๆทองอ่างๆทองสี่เดือนครับ ตัวนี้ทองสี่เดือน สูงร้อยสามสิบแปด สูงร้อยสามสิบแปดเด้อครับ นี่ไผมักงัวสีนี่ครับ ไผมักงัวสีนี่ครับ สูงร้อยสามสิบแปดทองสี่เดือนครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับหมื่นเจ็ด หนาลำตัวยาว หูคือกันครับนิสัยเชื่องคือกัน กินหญ้าคำใหญ่คือกัน กินหญ้ากินเฟืองดี กินห้ำดี นมดีเล็บดีครับบ่มีปัญหาครับ เรื่องเล็บเล็บเป๋เฮาสิบ่นำเข้าคอก เล็บเป๋เล็บยาวนี่บ่นำเข้าคอกครับ นี่สนใจโทรมาครับหมื่นเจ็ดเป็นงัวทองสี่เดือน ประกันทองครับ สูงร้อยสามสิบแปด เกือบแต่ร้อยสี่สิบพุ่นละครับ ลูกสามค่าทองโดยประมาณ เข้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว จนว่าสีดำอีกแล้ว เพราะว่าอยู่นี่โดน <laughs> อยู่นี่โดนแล้ว หมื่นเจ็ดงัวเป็นตะเลี่ยงเล่นอยู่นะครับ ราคานี่เป็นงัวทอง ทองสี่เดือนกว่าแล้วละ นี่ เขาคอกนี่ปล่อยเข้าได้ครับ ยามสิออกคอกสามารถเข้าไปจับได้ครับบ่ซน บ่ซนแล้วก็ให้จับอยู่ นี่ จุดกินยาใส่กินยาครับ หมื่นเจ็ดพี่น้องเอ้ยก็เป็นพอเลี้ยง อัน ว่าที่ทายมาให้เบิ่งนี่เป็นตะเลี้ยงมาทุกโตครับ เป็นตะเลี้ยงมาทุกโตหูมาทุกโต คัดมาให้อย่างดีแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ย่านงัว ที่ย่านงัว เอางัวบ่าวตึงไปเลี้ยงลองเบิ่งครับ รับรองว่าบ่ผิดหวังครับชุดนี้คัดมาให้โดยเฉพาะ สำหรับผู้เจอแต่งัวแคะงัวดื้อ มาเอางัวบ่าวตึงไปเลี้ยงลองเบิ่งเด้อสำหรับมือใหม่ครับหัดเลี้ยงงัว ช่วงนี้ก็หญ้าหลายครับ ช่วงนี้หญ้าหลายแห้งครับเอาไปอัดหญ้าเด้อเอาไปอัดหญ้า หญ้าทางบ่าวตึงอยากอึดแน่เนื่องจากคนเลี้ยงงัวหลาย เกษตรกรตื่นขึ้นมานี่ไผทันก็ทันครับหญ้า พอไว้ยามมื้อแลงไปยามมื้อเช้านี่เสร็จ เอาไปเอาก่อนแล้ว ญาติหญ้ากันครับทางนี้ แถวร้อยเอ็ดโอ้ก็แม่นหลายครับร้อยเอ็ดเสลภูมิเส้นทางนั้น สารคามหมู่นั้นผ่านไป นำหนทางตะวันซ่อนครับบ่มีคนตัดหญ้าบ่จังว่าบ่าวตึงว่า อ้าวเห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวมาเอาไปใส่หญ้าคุณพ่อคุณแม่งัวทองหมื่นเจ็ดเท่านั้น ถือแห้งครับถือแห้งนาเลี้ยงนาซื้อ นี่ซื้อก็ส่งให้ครับเก็บเงินปลายทางครับ เก็บเงินปลายทางเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากไว้นำกันแล้วกันครับ มื้อนี้มีมาฝากอยู่ สี่ชุดนำกันครับสี่ชุด สามชุดสี่ชุดนี่แหละครับ เอาก็ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ สนใจตัวใดมักชุดใดก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ พิกัดบ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับถ่ายทำโดยบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม